ตอนที่ 6 ชุดลาดตระเวนทั้งหมดยืนจ้องมองสิ่งก่อสร้างสมัยโบราณที่ปรากฏข้างหน้าด้วยความงงงวยวัตถุเก่าแก่ไม่เคยเห็นที่ไหนรวมทั้งที่แห่งนี้ด้วยแต่การได้รู้ล่วงหน้ามาก่อนนี่สิคือของแปลกทุกอย่างตรงตามคำบอกเล่าของสิบโทคำนวณไม่ผิดเพี้ยนอีกทั้งทุกคนแน่ใจว่าไม่เคยมีใครโดยเฉพาะคนเล่าเรื่องรู้เห็นหรือเคยพบเห็นมาก่อน ของจริงทุกอย่างเลยวะนวลเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าจ้าเฮ้ยเอาสิด้านหลังมีอะไรบ้างวะ เหมือนกับด้านหน้านี่แหละครับจ่ามีแต่ต้นพิกุลกับต้นลันทมแล้วก็ลานดินสะอาดสะอ้านกว่าลานวัดบ้านเราอีกนะใครเป็นคนเก็บกวาดวะหรือจะเป็นพวกผกค.ทันทีที่จ่าสอนเอ่ยนามนี้ขึ้นมาทุกคนถึงกับใจหายแวบเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่ระยะทางจากถ้ำบนภูถ้ำพระจนถึงที่นี่ไม่มีใครคิดถึงเรื่องศัตรูเลยแม้แต่น้อยทุกคนมุ่งหน้าสู่ตะวันออกหมายค้นหาสิ่งตามคำบอกเล่าให้ได้ไม่ได้ระแวดระวังอันตรายเส้นทางเคลื่อนย้ายพื้นที่ซุ่มโจมตีดงกับระเบิดหรือแม้แต่เตรียมตัวรับมือหากมีการปะทะครั้นเมื่อมาพบสิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นการกระทำของคนอย่างเช่นความสะอาดสวยงามของลานรอบๆเจดีย์ปราสาทโบราณอย่างนี้จึงทำให้ระแวงต้องตั้งข้อสังเกตแกมสงสัยไว้ก่อนตามประสานักรบ นะพวกเราช่วยกันสำรวจพื้นที่รอบปราสาทนี่อีกทีเว้ยระวังกับระเบิดหน่อยแล้วกันหาดูสิมีรอยเท้าคนหรือเปล่าไม้กวาดมีดถางหญ้าถางป่าอะไรก็ได้เกี่ยวกับการทำงานดูให้ดี ทั้ง9คนและจ่าสอนแยกย้ายกันออกสำรวจพื้นที่เหลือสิบโทคำนวณคนเดียวที่ยังยืนอยู่ณที่เดิมและไม่มีใครให้ความสนใจด้วยสองเท้าเริ่มก้าวเดินไปสายตาจับจ้องสิ่งภายในสำรวมจิตเพ่งภาพองค์พระสุรสวดีในความฝันด้วยสมาธิมั่นกระทั่งถึงขอบประตูทางเข้าสู่องค์ปราสาทสายตายังแน่วแน่เพ่งมองอย่างไม่เปลี่ยนแปลง เทวรูปประธานองค์ใหญ่กว่าตัวคนประมาณ2 เท่ายืนเด่นเป็นสง่าพระพักตร์ยิ้มแย้มแววตามีความเมตตาปราณีต่อผู้พบเห็นพระหัตถ์ขวายกขึ้นแค่ศอกชี้นิ้วขึ้นบนหันฝ่ามือสู่ด้านหน้าองค์สร้างด้วยสำริดเนื้อดีสนิมขุมสีเขียวเข้มเกาะกินทั้งองค์ช่วยเห็นความเก่าแก่อย่างชัดเจนท่านบูชาข้างหน้าเป็นศิลาแลงสลักสลาสวยงามสูงระดับเอวผืนด้านบนราบเรียบว่างเปล่าไม่มีเครื่องสังเวยบูชา สิบโทคำนวณพนมมือรำลึกถึงคำสอนแห่งองค์พระสุรสวดีที่ให้ไว้ในความฝันก่อนย่างสามขุมเข้าหากำหนดจิตตัวเองแน่วแน่ในสมาธิย่อตัวก้มลงกราบงามสามครั้งบนแท่นศิลาแลงบูชา ขอองค์พระบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระสุรสวดีผู้มีเมตตาต่อมวลมนุษย์จงรับรู้เถิดว่าเราเคารพสักการะและศรัทธาท่านด้วยใจบริสุทธิ์สาธุสาธุสาธุเราก้มลงกราบสามครั้งกำลังจะพาออกมาพอดีเสียงคนทางด้านหลังดังขึ้น ไอ้นวลนี่รูปองค์พระสุรสวดีใช่ไหมใช่ครับจ่าเหมือนกับที่พระที่ผมได้จากถ้ำเปียบเลยครับกูก็จำได้ว่ะแล้วดูหน้าท่านเหมือนที่มึงเห็นในความฝันไหมเหมือนครับจ่าใบหน้าท่าทางเครื่องทรงเหมือนทุกอย่างเลยเฮ้ยงั้นพวกเราไปกราบท่านพระสุรสวดีกันเถอะวะบางทีท่านจะได้คุ้มครองพวกเราบ้างไม่มีใครปฏิเสธเลยแม้แต่คนเดียวทันใดนั้นทุกคนก็ต้องประหลาดใจกับสิ่งแปลกๆที่เริ่มเกิดขึ้นอาการเย็นวาบไปทั้งร่างขนลุกชี้ชันชุ่มฉ่ำในใจยังไม่เคยเป็นมาก่อนกลิ่นหอมฉุนของดอกพิกุลกับลั่นทมลอยมากระทบโสตประสาทสับสำเนียงเสียงคล้ายพระสวดมนต์ดังแว่วมาแต่ไกลแต่ละคนเก็บความรู้สึกนี้ไว้เงียบๆภายในใจตัวเองมิได้เอื้อนเอ่ยปากบอกใครทั้งสิ้น จ่าครับเดี๋ยวผมไปหาเก็บดอกพิกุลกับดอกลั่นทมเอามาถวายท่านก่อนนะครับเอ้ยกูถวายด้วยเอ้ยกูด้วยเอ้ยกูไปด้วยเป็นอันว่าทั้ง10คนต่างเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมดอย่างน้อยก็อาการที่เกิดกับตัวเองตอนก้มลงกราบเคยกราบพระมานักตอนนักแต่ไม่ปรากฏอาการอย่างนี้สักครั้ง ภายใต้ธรรมชาติแมกไม้ที่หนาแต่ไม่ทึบจนเกินไปช่วยทำความร่มเย็นแก่ผู้อาศัยเป็นอย่างดีบรรยากาศอันเกิดจากความศรัทธานั้นทุกคนมีแต่ความสบายใจยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากันชุดลาดตระเวนกลับออกมาจากองค์ปราสาทจับกลุ่มคุยอยู่ที่บริเวณลานด้านหน้าอีกครั้ง จ่าครับจ่ารู้ไหมปราสาทเนี่ยเป็นแบบของชาติไหนเขมรวะเหมือนองค์ปราสาทเมืองต่ำปราสาทพิมายหรือไม่ก็ที่พนมรุ้งแหละจำว่าเก่าแก่พอๆกันไหมครับพอกันแต่ปราสาทองค์นี้ดูเหมือนคงสภาพดีกว่าว่ะ จ่าสอนตอบข้อสงสัยตามแนวความคิดของตัวเองโดยประสบการณ์ที่เคยเห็นกับที่เคยได้ยินได้ฟังมาเป็นส่วนประกอบลูกน้องไม่รู้จึงไม่เถียงรับทราบตามคำบอกอย่างดุษฎี จ่าแล้วทำไมที่นี่เขาไม่สร้างถนนหรือท้ายคนเข้ามากราบบูชาล่ะครับ อันนี้กูไม่รู้อ่ะต้องไปถามผู้ว่ากาฬสินธุ์เอาเองสิวะ มีเสียงหัวเราะหึ่ๆกันในลำคอแสดงว่าเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติม แต่กูว่าไม่มีถนนเข้ามาดีแล้วถ้ามีเมื่อไหร่นะกูว่าองค์พระสุรสวดีต้องถูกอัญเชิญไปอยู่เมืองนอกไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับห้องนิทรรศการหรือไม่ก็เอาไปเป็นคู่ถ่ายแบบแฟชั่นแง่ๆแล้วว่ะ ว่ะกูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันเอาไปทำปูยี่ปูยำน่าแสดงอิทธิฤทธิ์ให้มันเห็นกันบ้างนะเฮ้ยมันไม่อย่างนั้นสิเว้ยไอ้เรื่องอย่างเนี้ยใครจะโดนไม่โดนมันไม่เห็นกับตามันมักไม่เชื่อไอ้คนที่ไม่เชื่อมันก็มักไม่ค่อยโดนสิวะกูกลัวมันแปลกอยู่เหมือนกันนะเว้ยมึงสังเกตทหารเกณฑ์แต่ละผลัดไหมทหารที่เกณฑ์มาจากอีสานโคตรกลัวผีเลยแต่ทหารที่เกณฑ์มาจากกรุงเทพไม่ยักกะกลัวป่าช้าเมรุเผาผีโรงผีแม่งบุกเที่ยวรื้อของเขาด่าไปหมดจริงว่ะทำไมมันเป็นงั้นวะก็เพราะคนมาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เกิดสิวะปู่ย่าตายายมันสอนมามันก็เลยเชื่อแต่คนกรุงเทพเขาไม่สอนเรื่องนี้คนมันก็เลยห่างๆกระทั่งกลายไปไม่เชื่อนั่นหรอวะ ไม่มีใครออกความเห็นกันในเรื่องนี้ต่างคนต่างครุ่นคิดถึงแต่ตัวเองกำลังค้นหาคำตอบอยู่ว่าตนเชื่อเรื่องนี้หรือไม่เหตุการณ์ที่ประสบแก่สิบโทคำนวณแม้ไม่ใช่ตัวของตัวเองแต่ทุกคนเห็นกับตาเห็นกันทุกคนไม่ใช่เพียงคนใดคนหนึ่งแล้วมาเล่าสู่กันฟังก็หาไม่ดังนั้นจะพอสรุปได้ไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ไสยศาสตร์มีจริง สิบโทคำนวณตายแล้วฝืนฝืนแล้วตายเวียนว่ายอย่างนี้มาเป็นหนที่3อาการรุนแรงที่ใครๆว่าไม่รอดแต่ไอ้นวลกลับผ่านมาได้ราวปาฏิหาริย์แถมบาดแผลสาหัสสากรรจ์ยังหายได้ภายในค่ำคืนเดียวอีกด้วยนี่มันคืออะไรกัน จ่าคืนนี้ตั้งฐานลอยที่นี่เลยไหมครับทำไมเกิดชอบที่นี่แล้วสิท่าพวกมึงไม่รู้สิครับจ่าแต่ผมว่ามันน่านอนเหมือนกันนะภูมิประเทศก็ไม่แล้วตรวจการได้รอบตัวไอ้ผอคอมันเข้าไปถึงตัวแล้วครับมึงไม่กลัวท่านท้าวมัจจุราชมาตามล่าเอาชีวิตไอ้นวลมันแล้วจับพลัดจับผลูมาผูกติดร่างพวกมึงติดร่างแหไปด้วยเหรอวะโอ้ไม่หรอกจ่านั่นมันเรื่องไอ้นวลเรื่องไอ้นวลมันคนเดียวเลยอย่างดีพระสุรัสวดีที่คุ้มครองมันน่ะอาจจะเผื่อแผ่บารมีมาถึงเราไงแล้วมึงไม่คิดจะฝากเนื้อฝากตัวเป็นสานุศิษย์สาวกเป็นบริวารบ้างหรือวะแต่เรื่องนี้มันแล้วแต่บุญแต่กรรมมาจ่าเอาก็แบบที่พระสุรัสวดีท่านบอกไอ้นวลไงว่าท่านเป็นปางหนึ่งของพระพรหมท่านเป็นคนสร้างโลกสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเป็นคนสร้างมึงด้วยใช่ไหมมึงก็น่าจะขอพรท่านได้นะเว้ยก็อยากขอแหละจ่าแต่กลัวท่านไม่ให้เผลอๆนะยกผมให้ท้าวมัจจุราชละซวยเลยเฮ้ยไม่งั้นหรอกมั้งเพราะท่านพระสุรัสวดีมีหน้าที่จรรโลงมนุษย์จ่าก็พูดเป็นตุเป็นตะไปได้ท่านคุ้มครองแต่คนที่ยังไม่ถึงอายุไขแต่ถ้าใครถึงการดับสูญอย่างพระสุรัสวดีว่าถ้ามันคนนั้นต้องตายท่านยึดชะตาใครที่ไหนได้เล่าเป็นไงว่ามึงไม่คิดจะขอพรจากท่านว่างั้นเถอะช่างมันเถอะจ่าถึงคราวตายขอให้มันตายไปเถอะขออย่างเดียวอย่าพิการเท่านั้นเองส่วนใครจะอยู่จะตายไงผมไม่เกี่ยวแม้แต่ไอ้นวลกันเถอะถ้าบุญชาติก่อนมันมีมันก็รอดถ้าบุญหมดก็คงเหมือนแบตเตอรี่นั่นแหละจ่าไม่รู้พระสุรัสวดีจะต่อชะตามันได้เหมือนชาร์จไฟแบตเตอรี่หรือเปล่านะจ่านะเอาตามใจมึงเข้าไปดูไอ้นวลในปราสาทหน่อยสิวะมันกำลังทำอะไรของมันถึงเข้าไป 2-3 ชั่วโมงแล้วไม่ออกมาสักที เฮ้ยนวลทำอะไรอยู่วะ จ่าสอนตะโกนถามเมื่อคนที่ต้องการพบกลับออกมาจากปราสาททันทีคนถูกถามยิ้มด้วยใบหน้าและแววตาอย่างคนมีความสุขก่อนจะเดินมาหย่อนก้นลงนั่งข้างๆเพื่อน ผมไปลองนั่งสมาธิทำใจสงบนะครับจ่ามึงทำเป็นเหรอวะกูไม่เคยมึงทำสักทีเลยนี่วะก็ไม่เป็นหรอกครับจ่าลองทำดูงั้นน่ะถ้าว่าจิตใจไม่ฟุ้งซ่านกำหนดให้มันนิ่งอยู่กับอะไรสักอย่างที่เราต้องการบางทีอาจพบเห็นหรือรู้อะไรบ้างก็ได้มึงอยากเห็นอะไรวะก็พระสุรสวดีแหละครับผมอยากเจอท่านอีกสักครั้ง ก็ได้ลองดูนะแล้วลองหรือยังลองแล้วครับจ่าดีเหมือนกันสบายใจดีตัวเบาขึ้นเยอะเลยครับไม่กังวลแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะจ่าแล้วพระสุรสวดีได้พบท่านไหมไม่ได้พบสิจ่าแต่รู้ว่าท่านอยู่ใกล้ๆพวกเรานี่แหละท่านตามคุ้มครองพวกเรามาตลอดนั่นแหละ พูดง่ายแต่เหมือนเข้าใจยากชุดลาดตระเวนฟังแล้วไม่ออกความเห็นใดๆในใจเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็อยากรู้อยากฟัง แล้วคืนนี้มีโอกาสได้พบท่านอีกไหมวะไม่รู้สิครับจ่าคืนนี้เราตั้งฐานรอในปราสาทหรือว่าอยู่ข้างนอกล่ะเฮ้ยข้างนอกสิวะมีอะไรได้มีช่องทางขยับขยายขืนเข้าไปอยู่ในนั้นมีหวังโดนล้อมกรอบออกไม่ได้แน่งั้นผมขอเข้าไปนอนในนั้นคนเดียวก็แล้วกันตามใจมึงสิว่าแต่แผลที่ไหล่มึงเป็นไงบ้างตอนนี้ปกติทุกอย่างนะครับผมเอาผ้าพันแผลออกแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อีกครั้งที่แปลกใจบาดแผลไม่ใช่เล็กๆกระสุนทะลุหลังไม่น่าจะหายไวเลยร่องรอยสีดำคล้ำแผ่เป็นวงรอบยังปรากฏให้เห็นท่าทางคนเจ็บไม่ส่ออาการแม้แต่น้อยจ่าสอนใช้มือลูบคลำแรงๆกะตรวจสอบความเจ็บปวดเจ้าของบาดแผลกลับเฉยๆจึงเบาใจ เมื่อความมืดเข้ามาความเงียบก็ครอบคลุมจ่าสอนสั่งการกำหนดเวรยามเรียบร้อยแล้วทุกคนจึงเข้าแฝงตัวตามจุดฐานลอยคืนนี้ไม่อนุญาตให้ก่อไฟเพราะอาจเป็นเครื่องช่วยสังเกตของฝ่ายตรงข้ามได้ สิบโทคำนวณคนเดียวเข้าไปอาศัยอยู่ในความมืดภายในองค์ปราสาทนั่งสมาธิทำใจให้สงบอยู่หน้าแท่นบูชานิ่งไม่ไหวติงร่างกายแม้แต่น้อยนานนับชั่วโมงที่จมปลักอยู่อย่างนั้นยามไม่มีเสียงอื่นรบกวนการทำใจให้สงบจึงง่ายขึ้น น้ำค้างยามดึกหล่นพื้นกระทบใบไม้เสียงดังเปาะแปะลมป่ากันโชกเบาๆมาเป็นระยะไม่รุนแรงแต่ช่วยให้เย็นพอสบายๆชุดลาดตระเวนพากันพักผ่อนหลับนอนเหลือเวรยามคนเดียวทำหน้าที่อารักขาระวังเหตุการณ์ให้กลิ่นพิกุลแซมกลิ่นลั่นทมลอยมาอีกครั้งเมื่อเวลาใกล้เที่ยงคืนสิบโทคำนวณหน้าแท่นบูชาเพลอเอนตัวหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้แม้แต่คนเข้าเวรก็ดูท่าจะไม่รอดอาการอ้าปากหาวถี่ขึ้นเปลือกตาริบหรี่ปลื้อต่ำลงเรื่อยเคยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในบางครั้งกลายเป็นคนขี้เกียจไปได้ไม่ช้าไม่นานสติสัมปชัญญะก็จมดิ่งสู่ห้วงนิทรารมณ์ ไม่มีใครสำเนียกแม้แต่น้อยว่าเหตุการณ์อย่างเมื่อคืนก่อนกำลังจะบังเกิดขึ้นอีกครั้งนกแสกตัวโตผัวเมียร้องแกรกๆอยู่บนยอดปราสาทสักครู่เกิดเสียงจิกตีกันเมื่อมีคู่ที่สองเข้ามาตุ๊กแกเสียงใหญ่ร้องจ้าตกใจกับเสียงนกดีดดิ้นจากซอกหินหล่นตุ๊บลงมาบนพื้นแล้ววิ่งจีหาแหล่งกำบังใหม่สายลมกันโชกแรงกระทบกิ่งพิกุลดังสู้ซ่าสู้ซ่าเสียงกิ่งแก่หักสะบั้นหล่นพื้นดังโครมแล้วเงียบไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นบางป่าร้องเสียงแหลมกรีดลึกบาดเข้าไปถึงขั้วหัวใจจนทำให้นกระแวงภัยต้องเผลอตัวออกมาทำสัญญาณก๊อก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 อยู่บนค่าคบลั่นทม เสียงคลื่นคลื่นกระหึ่มดังมาจากฟากฟ้าแสงแลบแปลบปลาบเป็นที่น่าประหลาดใจเพราะไม่ใช่หน้าฝนลมเย็นโชยผ่านไปกลายเป็นอบอ้าวเล่นเอาคนนอนต้องกระสับกระส่ายเหงื่อรินไหลโชกเปียกหน้าเนื้อตัวกระนั้นก็ยังหลับสนิทหาได้ระแคะระคายในวิปริตผิดธรรมชาติยามนี้ไม่ใครไม่รู้ละเมอดังลั่นฟังไม่เป็นศัพท์ยกเท้าฟาดพื้นดินดังตุบตับตุบตับแล้วนอนหลับต่อ